ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อมาเป็นนักแข่ง OPS นะครับ ถ้าใครไปพิมพ์ชื่อว่า TNX ตัวตึงแล้วไม่เจอผมแปลว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็น OPS ESPORT แล้วนะครับ ส่วนแคนถ้าใครไปพิมพ์เป็นรักอนุสาขา2จะไม่เจอแล้วนะ เพราะว่าคนในแคนไม่มี มันเหลือแต่ผม ตอนนั้นผมเลยยุบแคนไปเพราะมันไม่เจริญ ส่วนสาขาหลักเนี่ยเพื่อนผมไม่ปั้นต่อ เพื่อนผมมันให้คนอื่นปั้น แล้วก็เข้าเป็น OPS ESPORT ที่ผมสร้างเนี่ย ใครอยากเข้าแคน OPS ESPORT ก็เข้าได้นะครับ รับคนอัดอะไรวะ ผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าโซโล่เนี่ยต้อง 1.7 ขึ้นนะครับ 1.7 ขึ้นก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า e-sport OPS e-sport นี่มันไม่ได้ตึงขนาดนั้น แต่เล่นไปเรื่อยๆน่าจะตึง ส่วนแคนก็จะมีแค่ผมกับเพื่อนในตอนนี้นะ ก็แคนแต้ม 500 นะครับ ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับ แต่ต้องแอดเพื่อนมาก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนผมก็อยู่นี่ เอ้ยเดี๋ยวลืมเลื่อนขั้นนี้ แคนนี้ผมก็สร้างมาประมาณได้มาเกือบอาทิตย์แล้วนะ ตอนนี้ผมสร้างทีมแข่งของตัวเองนะคือ OPS นะครับใครอยากเข้าเข้าได้ ซีซั่นนี้ผมก็ยังดันอันนี้นะแรงใหญ่ แต่ตอนนี้เลิกดันแล้วนะครับ ไปดัน 44 แทนซีซั่นหน้าค่อยดันแรงใหญ่ ก็อยากสู้กับอีโวก็พิมพ์ไปงั้นแหละเจออีโวจริงๆก็สู้ไม่ได้พอดีฝีมือไม่ถึง ใครอยากเข้าทีม OPS ก็เข้าได้นะครับ ขาดอยู่แค่หนึ่งแค่2คนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเข้า มีคนเข้ามา แต่ว่าเขาเป็นแค่ตัวสำรองครับผมเอาไว้สำรองเปลี่ยนกับคนในทีมหลักจริงๆ เพราะว่าจริงๆเขาจะไม่ได้เข้าจริงจังกับทีม OPS เขาจะไปอยู่ในตีประจำเขาจริงๆ ผมเลยเอาเขาเป็นตัวสำรองค่ะ คนในทีม OPS มันไม่พอนั่นเองโอเคเพื่อนผมออกนะครับขอเข้าทีมเลยส่วนวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คนละ1ไลค์สำหรับวันนี้บ๊ายบาย